เจ้าหน้าที่ประจำอุทยานแห่งชาติแพนด้ายักษ์เขตหวางหล่างอำเภออู่ผิง เมืองเหมียนหยาง มณฑลเสฉวน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอภาพของแพนด้าป่ายักษ์ขณะเดินหาน้ำดื่มท่ามกลางหิมะขาว โดยคลิปวิดีโอเผยให้เห็นภาพเจ้าแพนด้ายักษ์ป่าตัวอ้วน เดินหาแหล่งน้ำท่ามกลางหิมะ แถมยังชะโงกหน้าเข้าหากล้องอินฟราเรดข้างๆ เพื่อถ่ายเซลฟี่แบบเห็นหน้าชัดๆ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กล่าวว่าเจ้าแพนด้าป่ายักษ์ยังคงมองหาแหล่งน้ำที่มันไปดื่มเป็นประจำภายในถิ่นที่อยู่อาศัยของมัน แม้พื้นที่ดังกล่าวจะถูกหิมะปกคลุมค่อนข้างหนาทำให้น้ำในลำธารเหือดแห้งในช่วงฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิ อย่างไรก็ตามอำเภอผิงอู่มีสภาพแวดล้อมทางระบบนิเวศสมบูรณ์มาก โดยครอบครองพื้นที่อุทยานขนาด สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบสองจุดหก ของพื้นที่ทั้งหมดของอำเภอ ขณะที่ผลสำรวจแพนด้ายักษ์แห่งชาติครั้งที่ สี่ พบว่าอำเภอผิงอู่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของแพนด้ายักษ์จำนวน สามร้อยสามสิบห้า ตัว ครองสัดส่วนร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้า ของแพนด้ายักษ์ป่าทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ตัวในประเทศ